200 กว่าบาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะไม่ต้องวิ่งไปปั๊มน้ำมันนะครับไปเติมลมนะไปเติมลมยางนะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับยามฉุกเฉินช่วยเพื่อนๆได้แน่นอนนะครับนะยางอ่อนยางซึมนะครับก่อนที่จะไปร้านปะยางนะครับใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับใช้ได้ทั้งรถจักรยานรถยนต์นะครับรถจักรยานยนต์ก็ได้เหมือนกันนะครับเอาใส่ใต้เบาะไว้เรียบร้อยเลยและตัวนี้นะครับผมใช้มาปีกว่าแล้วก็ยังไม่เสียนะครับตัวนี้ใช้ได้ดีเลยนะครับการใช้งานนะครับง่ายๆนะครับเพื่อนๆแค่เสียบจุกลมนะครับเหมือนกับไปเติมที่ปั๊มปกติเลยนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็ไปกดที่ R เพื่อเลือกตัวปอนด์หรือว่า PSI นะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็กดบวกลบนะครับที่ตัวนะครับหน้าจอมันจะมีบวกลบ เพื่อจะตั้งค่าว่าจะเอาแรงดันเท่าไหร่ จากนั้นตั้งค่าเสร็จก็กดปุ่มสีเหลืองอย่างนี้นะครับ มันจะเติมจนเต็มนะครับ และหลังจากนั้นมันก็จะตัดเอง เช่นเราตั้งไว้ที่ 30 พอมาถึง 30 มันก็จะตัดเองเลยนะครับ ตัวนี้นะผมว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้มอเตอร์ไซค์และรถยนต์นะครับ ตัวนี้นะใครสนใจนะครับ ราคาก็ลดอยู่ด้วยนะครับตะกร้าเหลืองพิกัดซ้ายมือครับ